ต้นชวนชมนะครับที่เราสั่งซื้อมาหรือว่าถอนมาตัดแต่งรากมันไหมนะครับ ลักษณะต้นที่นิ่มแบบเนี้ย นิ่มหมดเลย อ่ามันจะเน่าหรือมันจะตายไหม เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยนะครับ สวัสดีครับ Tawan Janjao farm ในกรณีที่เราสั่งซื้อต้นชวนชมมาหรือว่าเรา ถอนต้นชวนชมของเรานะครับมาตัดแต่งราก แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง อาการต้นชวนชมเราเป็นแบบเนี้ย นิ่มหมดเลยนะครับต้นนิ่มหมดเลยเหี่ยวแห้งเลย ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งสามต้นเลยนะครับ จับดูเนี่ยคือ นิ่มเลยไหมครับบีบนิ่มหมดทั้งหมด ถามว่าอาการแบบเนี้ย ต้นมันจะเน่ามันจะตายไหม อ๋อ ที่จริงมันคือเป็นอาการปกตินะครับของ ชวนชมที่เวลาเราถอน เราถอนมาหรือเราได้รับ เราสั่งซื้อมาเราได้รับพัสดุนะครับพอแกะออกมาลักษณะต้นเป็นแบบเนี้ย นิ่มเป็นแบบเนี้ย คือ ต้นชวนชมนะครับ อ พอเราถอนมาแบบเนี้ย น้ำที่อยู่ภายในนะครับคือตอนแรกเนี่ยเขามีรากในการดูดหาอาหารขึ้นไปหาลำต้นนะครับพอเราถอดออกมาอาหารเขา ไม่มี ไม่ได้หาขึ้นไปส่งลำต้นฉะนั้นส่วนที่ยังมีใบอยู่แบบนี้นะครับ เขาก็จะจะ ดึงอาหารจากในลำต้นที่มีอยู่เนี่ย ไปเลี้ยงใบ เลี้ยงส่วนกิ่งก้านด้านบนนะครับฉะนั้นพอถูกดึงไป สารอาหารและน้ำภายใน เขาก็แห้งนะครับจะทำให้ต้นเนี่ยเขาฟีบนิ่มแบบนี้นะครับ ที่จริงมันคืออาการปกตินะครับของชวนชม เวลาเรารับชวนชมมา จากที่เราสั่งซื้อออนไลน์มาหรือว่า เรา ถอนมาตัดแต่งราก ถ้าเกิดเป็นนิ่มแบบนี้ นะครับ คือปกตินะครับ แต่ว่าให้ดู ตัวนี้ นะครับถ้ามีอาการ เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นดำๆแบบนี้ แต่อันนี้ดูแล้วไม่น่าจะลุกลาม นะครับ คือถ้ามีอาการดำเนี่ยคือเหมือนว่าช้ำอาการมีแผลช้ำอันนี้อาจจะทำให้ลามเน่าไปทั้งต้นได้นะครับ ถ้ามีเริ่มลามขึ้นไปใหม่เราก็ตัดนะครับให้เหลือแต่แผลที่เป็น แผลขาวๆนะครับแบบนี้ ตัดให้เป็นแผลขาวๆแบบนี้ แล้วก็ใช้กาวร้อนหยอดนะครับ เพื่อไม่ให้แผลลุกลามไม่ให้เชื้อราเนี่ยลุกลามเข้าไปถึงต้น ทำให้ตายได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ผิวเขียวๆหรือว่าเพิ่งถอนมาใหม่ยังออกขาวๆอยู่ แต่ว่านิ่มแบบนี้นะครับ คือถือว่าเป็นอาการปกตินะครับเพราะว่าเขา ดึงสารอาหารดึงน้ำ ไปเลี้ยงลำต้นส่วนลำต้นส่วนใบยิ่งถ้าเราไม่ได้ตัดใบแบบเนี้ย เขาจะ ต้นเขาจะ เหี่ยวฟีบไวนะครับ โอเคนะครับในส่วนของ ตัว ต้นที่เราถอนมาหรือเราสั่งออนไลน์มานะครับถ้าอาการเป็นแบบนี้ คือถือว่าปกตินะครับพอเราลงปลูกแล้วรากเขาเดินหาอาหารดีนะครับเขาก็จะ ต้น อ้วนขึ้นมานะครับพองขึ้นมาส่วนที่ ฟีบๆแบบนี้จะพองขึ้นมานะครับปกติ แต่คือข้อควรระวังก็เนี่ยนะครับถ้ามีแผลเป็นแบบนี้เป็นสีดำๆแบบนี้นะครับดำด้วยนิ่มด้วยนี่คือให้ระวังเลย ถ้าแบบนี้ถ้าลุกลามเริ่มลามก็ตัดทิ้งนะครับให้เหลือแต่ ผิวตัวเนื้อสีขาวๆแล้วครับแล้วก็หยอดกาวร้อนนะครับ โอเคในส่วนของที่เป็นต้นที่เรา ซื้อมานะครับพอเราลงปลูกแล้วนะครับ ในส่วนอันนี้ยกตัวอย่างต้นนี้นะครับ ลงปลูกแล้ว ก็ยังจับอยู่ก็ยังนิ่มๆอยู่นะครับ แต่ว่าสังเกตดูที่สี นะครับยังเขียวอยู่ไม่มีสีดำ นะครับ ก็เนี่ยครับพอ สังเกตว่าพอเขาเริ่มเนี่ยแตกยอดออกมา ก็ จะเริ่มเนื้อตึงแต่ว่ายังไม่ถือว่า อ่าเนี่ยครับเส้นนี้ยังนิ่มๆอยู่ ยังไม่ถือว่าแข็งนะครับแต่เนี้ยคืออาการเขายังหาอาหารไม่พอ นะครับ คือต้องรอส่วน ใบเขาแตกจำนวนที่เยอะๆแล้วก็รากที่เราลงปลูกเนี่ยเขาเริ่มหาอาหารเยอะๆเขาก็จะกลับมาเต่งตึงเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของเวลาเราเริ่มลงปลูกว่าทำไมมันยังนิ่มอยู่นะครับเพราะว่า รากส่วนล่าง เขายังหาอาหารได้ไม่เพียงพอนะครับและส่วนใบก็ยัง ปรุงอาหารยังไม่ไม่พอนะครับส่วน ยังแตกไม่เยอะนะครับก็ยังนิ่มอยู่ต้องรอสักพักนะครับ ในส่วนของ ที่เป็นต้นที่เราเริ่มลงปลูกนะครับ ถ้าเกิดอาการนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ในกรณีที่ สมมติ ต้นนี้นะครับลงปลูกไปแล้วอันนี้ผมถอนขึ้นมานะ แต่ว่า ลงปลูกไปนานแล้วนะครับ สังเกตอันนี้มีตัวอย่างอยู่ อ่าเริ่มมีใบเหลืองแบบนี้ นะครับใบไม่โตต่อ แล้วถ้าจับ นิ่มนะครับ ให้รีบถอนเลยนะครับอันนี้พอดีว่าโชคดีหน่อยนะครับ อ่าเนี่ยมีใบเหลืองๆเหลืองๆแบบนี้นะครับ เริ่มมีใบเหลืองแล้ว ใบเนี่ย ไม่ค่อยโตต่อนะครับไม่ค่อยแตก จะอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นนะครับ คำดูนิ่ม นะครับดูภายนอกเหมือนจะปกติ แต่นี่ครับ โชคดีว่าเขากินไปไม่ทั้งหมดนะ อันนี้อาการคือเริ่มหายแล้วนะครับ ครับเนี่ยเส้นเนี้ย เสียไปเลย นะครับเน่าแต่ ก็กินไม่ทั้งหมดนะครับ ก็ต้นนี้ก็ยังอาจจะมีชีวิตอยู่ได้แต่สภาพก็ พิการนะครับ ก็คือเนี่ยมีโพรงด้านในนะครับแต่โชคดีว่า กินไม่ทั้งหมดต้นนะครับ เจอก็รีบถอนมาก่อนนะครับ นะครับส่วนตรงนี้เน่าหายไป ถ้าส่วนตรงเนี้ยถ้าเจอ ถ้า เริ่มลามเราตัดนะครับแล้วก็หยอดกาวร้อนไว้ก็ช่วยได้นะครับแต่ว่าถ้าเจออาการแบบนี้ นะครับมีเน่าแบบนี้ ถ้าจำนวนหลายเส้นแนะนำให้ ถอนนะครับแล้วก็มาแขวนผึ่งลมไว้ ส่วนไหนเน่าเยอะๆตัดทิ้งนะครับแต่พอดีว่าต้นเนี้ย เหมือนอาการเขาเริ่มจะหายแล้วเราไปเห็นเนี่ยเขาเริ่มจะหายแล้ว ครับเส้นนี้จับดูตรงนี้นิ่มตรงนี้ยังแข็งอยู่แสดงว่าอาการลุกอาการของเชื้อราเนี่ยคือเริ่มหยุดแล้วนะครับผมก็เลยไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ ก็ข้อควรระวังนะครับถ้าช่วงที่ เราลงปลูกหรือปลูกไปแล้วนะครับ สังเกตถ้าใบมีเหลือง บ้างหรือว่าเริ่มไม่โตนะครับ มีคำดูบางเส้นเริ่มนิ่มนะครับ ถ้าอาการแบบนี้ ใจดีคือถอนมาดูนะครับ ส่วนใหญ่จะเนี่ยครับเกิดจากระบบรากนะครับ คือรากเน่าบางส่วนหรือเริ่มไม่หาอาหารนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนดินก็ได้นะครับดินอาจจะไม่ระบายน้ำนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม